โอ้พระแม่ผู้แผ่เมตตา ต่อบรรดา พึ่งพาอาศัย พรหมจารี วิสุทธิวิไล โปรดช่วยให้ ลูกผู้วิงวอน โปรดพิทักษ์ เมื่อลูกหนักใจ ช่วยพ้นภัย โอ้พระมารดา โปรดนำทางให้ลูกสัญจร จนมวยมาร ลูกถึงวิมาน
ข้าแต่พระแม่มารียอดความศักดิ์สิทธิ์และพรหมจารีนิรมนพระมารดาของลูกพระแม่คือนิจานุเคราะห์เป็นที่พึ่งและความหวังของลูก
วันนี้ลูกพากันมาพึ่งพระแม่ ขอขอบพระคุณพระแม่ที่ได้วิงวอนพระหรรษทานนานาประการให้ ข้าแต่พระมารดานิจานุเคราะห์ ลูกรักพระแม่ เพื่อแสดงความรักนี้ ลูกขอสัญญาว่าจะรับใช้พระแม่เสมอไป จะพยายามสุดความสามารถที่จะนำผู้อื่นมาพึ่งพระแม่ด้วย
ข้าแต่พระมารดานิจานุเคราะห์ผู้เปี่ยมด้วยอำนาจเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าโปรดให้ลูกได้รับพระหรรษทานเหล่านี้ด้วย
โปรดให้ลูกมีกำลังเอาชนะการประจญ ให้มีความรักอย่างสมบูรณ์ต่อพระเยซูคริสต์เจ้า ให้ลูกสิ้นใจในศีลและพระพร เพื่อจะได้เจริญชีวิตกับพระแม่และพระบุตรของพระแม่ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระมารดานิจานุเคราะห์
ช่วยวิงวอนเทอญ
เราจงภาวนา
ข้าแต่พระมารดานิจานุเคราะห์ พระแม่เสาะหาแผนการของพระเจ้า ในพระวาจาของพระองค์อยู่เสมอ พระแม่เปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดี ที่จะได้เห็นแผนการของพระเจ้าสำเร็จลุล่วงไปในพระบุตร ในขณะที่ลูกฟังพระวาจาของพระเจ้าอยู่นี้ ขอพระแม่ประทานความสว่างให้ลูก เข้าใจพร้อมทั้งความกล้าหาญที่จะมอบตัวแด่พระคริสตเจ้า และพระหรรษทานที่จะกระทำภารกิจของพระองค์ต่อไป
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระนางมารีพระมารดาของลูกเพียงเอ่ยปากแต่คำเดียวพระองค์ก็ทรงเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่นที่เมืองคานาในแคว้นกาลิลีโปรดฟังคำภาวนาของประชากรพระเจ้าที่มาพร้อมหน้ากันอยู่ณที่นี้เพื่อถวายเกียรติแด่พระมารดานิจานุเคราะห์โปรดประทานตามคำวิงวอนและรับการขอบพระคุณจากใจจริงของลูก
ข้าแต่พระมารดานิจานุเคราะห์ ลูกเรียกหาพระนามอันทรงอำนาจของพระแม่ พระแม่เป็นผู้คุ้มครองของผู้เป็น และความรอดของผู้จวนจะสิ้นใจ พระนามของพระแม่จะติดอยู่กับริมฝีปากของลูกเสมอ โดยเฉพาะในยามถูกประจน และในวาระใกล้จะตาย พระนามของพระแม่คือความหวังและอำนาจ ข้าแต่พระแม่เจ้า โปรดช่วยลูกเมื่อลูกเรียกหา ลูกจะไม่พอใจแต่เพียงเอ่ยพระนามพระแม่เท่านั้น ชีวิตประจำวันของลูกก็จะเป็นการประกาศว่า พระแม่คือพระมารดานิจานุเคราะห์ที่แท้จริงของลูก
บทภาวนาในยามขาดแคลนฝ่ายกาย
ข้าแต่พระมารดานิจานุเคราะห์ ลูกกราบอยู่ต่อหน้าพระแม่ด้วยความไว้ใจเป็นอย่างยิ่ง วอนขอความช่วยเหลือจากพระแม่ในปัญหาชีวิตประจำวัน ความทุกข์ทรมานมักจะทำให้ลูกท้อถอย การตกทุกข์ได้ยากและความขาดแคลนที่แสนจะเจ็บปวด นำความทุกข์มาสู่ชีวิตของลูก ลูกประสบกางเขนแห่งความทรมาน ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ข้าแต่พระมารดาผู้เห็นใจ โปรดสงสารลูกด้วย โปรดจัดหาสิ่งที่ลูกขาดแคลน โปรดให้ลูกพ้นความทุกข์ทรมาน เพราะถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะให้ลูกต้องทรมานต่อไปแล้ว ก็โปรดให้ลูกสามารถทนรับทุกอย่างด้วยความรักและความอดทน นี่คือพระหรรษทานที่ลูกวอนขอ ลูกมิได้ไว้ใจในบุญกุศลของตนเองเลย หากแต่ไว้ใจในความรักและฤทธิอำนาจของพระแม่ ข้าแต่พระมารดานิจานุเคราะห์
บทภาวนาของที่ชุมนุม เราจงภาวนา โปรดประทานพระปรีชาสุขุมแด่องค์สมเด็จพระสันตะปาปา แก่พระสังฆราช แก่บรรดาพระสงฆ์ นักบวช บรรดาผู้นำประเทศชาติ จังหวัด และหมู่บ้านของเรา
พระเจ้าข้าโปรดสดับฟังเดชะพระแม่มารี
โปรดให้มนุษย์ทุกคนได้เจริญชีวิตเยี่ยมพี่น้องในสังคม ด้วยสันติอันแท้จริงและด้วยความปรองดองฝ่ายศาสนา
พระเจ้าข้าโปรดสดับฟังเดชะพระแม่มารี
โปรดให้พระจิตเจ้าทรงแนะนำบรรดาบุตรธิดาของเราในการตัดสินใจเลือกวิถีทางดำเนินชีวิต
พระเจ้าข้าโปรดสดับฟังเดชะพระแม่มารี
โปรดให้สัตบุรุษทุกคนมีสุขภาพดีทั้งกายและใจ และโปรดให้ผู้ป่วยทุกคนได้รับพลานามัยดีกลับคืนมาตามน้ำพระทัยของพระองค์
พระเจ้าข้าโปรดสดับฟังเดชะพระแม่มารี
โปรดแนะนำและช่วยแก้ไขปัญหาพิเศษต่างๆและโปรดสดับฟังความต้องการของทุกคนที่อยู่ณที่นี้
พระเจ้าข้าโปรดสดับฟังเดชะพระแม่มารี
จงเสนอความต้องการส่วนตัวของเราแต่ละคนแด่พระมารดานิจานุเคราะห์ บทขอบพระคุณ พระเจ้าข้าโปรดรับการขอบพระคุณที่ได้ประทานชีวิตใหม่ คือชีวิตพระหรรษทานให้แก่ลูก
พระเจ้าข้าลูกขอบคุณพระองค์เดชะพระแม่มารี
ลูกขอบพระคุณเพราะพระพรต่างๆ ซึ่งลูกได้รับจากศีลศักดิ์สิทธิ์ในพระศาสนาจักร
พระเจ้าข้าลูกขอบคุณพระองค์เดชะพระแม่มารี
โปรดรับการขอบพระคุณเพราะพระพรต่างๆ ทั้งฝ่ายวิญญาณและกาย
พระเจ้าข้าลูกขอบคุณพระองค์เดชะพระแม่มารี
จงขอบคุณพระมารดานิจานุเคราะห์ เพราะความช่วยเหลือต่างๆที่เราได้รับจากพระแม่ บทภาวนาสำหรับผู้ป่วย เราจงภาวนา
พระเจ้าข้าโปรดทอดพระเนตรมายังข้าบริการของพระองค์ ผู้กำลังประสบความอ่อนแอฝ่ายกาย โปรดประทานความชื่นชมชุบชูวิญญาณ ซึ่งพระองค์ได้ทรงเนรมิตขึ้น เพื่อว่าเมื่อความเจ็บปวดได้ทำให้ลูกหมดมลทินแล้ว ลูกจะได้รับการรักษาให้หายในไม่ช้า อาศัยพระเมตตาของพระองค์ เดชะพระคริสตเจ้า อาเมน
ขอให้พระเยซูคริสต์เจ้าสถิตกับท่านเพื่อป้องกัน อยู่ในตัวท่านเพื่อคุ้มครอง อยู่ข้างหน้าท่านเพื่อนำทาง อยู่ข้างหลังท่านเพื่อเฝ้าพิทักษ์ อยู่เหนือท่านเพื่อประทานพระพร เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ความเชื่อของที่ชุมนุม
ข้าแต่พระมารดานิจานุเคราะห์ พระแม่ผู้มั่งมีและเผื่อแผ่ พระแม่เป็นผู้แจกจ่ายพระหรรษทานทุกประการ ซึ่งพระเจ้าประทานให้แก่ลูก พระแม่คือความหวังของคนบาป พระแม่เจ้าที่รัก ลูกหันมาพึ่งพระแม่ ความรอดของลูกอยู่ในมือของพระแม่ ลูกก็อยู่ในมือของพระแม่ด้วย ลูกแต่ละคนเป็นลูกพระแม่ พระแม่เจ้าที่รัก โปรดปกปักรักษา เพราะถ้าพระแม่ปกป้องแล้ว ก็ไม่มีสิ่งใดที่น่ากลัว พระแม่ได้วอนขออภัยโทษเพื่อลูก จากองค์พระคริสตเจ้าแล้ว พระแม่มีอำนาจเหนือนรกทั้งสิ้นรวมกัน เมื่อมีพระแม่อยู่เคียงข้าง ลูกคิดถึงวันเวลาที่จะพบองค์พระตุลาการ พระบุตรของพระแม่ พระเชษฐาของลูก ลูกกลัวอยู่แต่สิ่งเดียวคือ ในยามถูกประจน ลูกอาจไม่เรียกหาพระแม่ และจะประสบความหายนะ ดังนั้นขอพระแม่มารีโปรดให้ลูกได้รับการอภัยบาป ให้รักพระเยซูเจ้า ให้มีความเพียรจนวาระสุดท้าย และได้รับพระหรรษทาน เพื่อจะได้เรียกหาพระแม่เสมอ ข้าแต่พระมารดานิจานุเคราะห์
บทถวายตัว
ลูกขอถวายตัวเพื่อรับใช้พระแม่ ร่วมกับบรรดาสมาชิกของคณะภราดรภาพของพระแม่ ในที่นี้และทั่วโลก ลูกสัญญาว่าจะรื้อฟื้นการถวายตัวนี้เดือนละครั้ง จะแก้บาปรับศีลบ่อยๆด้วย ลูกวิงวอนขอพระแม่ได้ประทานพระหรรษทาน ให้ลูกเลียนแบบนักบุญอัลฟอนโซ ผู้รับใช้เรืองนามของพระแม่ ในความรักซึ่งท่านมีต่อพระแม่และพระบุตรของพระแม่เทอญ
เดชะคำเสนอวิงวอนของนักบุญอัลฟอนโซองค์อุปถัมภ์ของเรา อาศัยคำเสนอวิงวอนของพระมารดานิจานุเคราะห์ที่พึ่งและความหวังของเรา อาศัยพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าและพระผู้ไถ่ผู้ประทับอยู่ในปังศักดิ์สิทธิ์บนพระแท่นนี้ ขอให้พระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตมาสู่ท่านและสถิตอยู่เสมอ
อาเมน
บัดนี้ให้เราร่วมใจกับคริสตชนทุกรัชสมัยสรรเสริญพระแม่มอบตัวเราในความอารักขาอันทรงอำนาจของพระนาง
วันทามารี เปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตะมารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน
โปรดภาวนาอุทิศแก่ลูกเถิดพระชนนีเจ้าข้า
เพื่อลูกสมจะได้รับตามคำสัญญาของพระคริสตเจ้า
เราจงภาวนา ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ประทานพระแม่มารีพระมารดาของพระองค์ซึ่งลูกพากันแสดงความเคารพต่อพระรูปอยู่นี้ให้เป็นมารดาพร้อมเสมอที่จะช่วยลูกโปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดให้ลูกผู้อ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากพระนางอยู่เสมอนี้ได้มีส่วนในผลแห่งการไถ่บาปของพระองค์ลูกวอนขอทั้งนี้อาศัยพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
โอ้พระแม่แผ่เมตตาเป็นอาจิน ทั่วทุกแดนแผ่นดิน ชนทุกถิ่นพึ่งพา ชาวเรากราบกรานเธอพระบาทา สมเพ เมตตา ตามคำลูกวิงวอน ชาวเรามากราบกราน วันทาพระมารดา โปรดช่วยอวยพร ตามลูกวิงวอนเธอ